สวัสดีครับทุกคนเราอยู่กับช่อง Apple Future นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox ในแมป เอ่อ ยูทูบเบอร์อะไรสักอย่างนี้แหละ <laughs> ขอโทษนะครับที่ลืม อ่ะขอเพิ่มก่อนตัวละครเราจะอันเนี้ย ต่อไปการนอน นอนไม่นานหรอก นอนเต็มอิ่มไปเลย แต่สิ่งที่แย่ที่สุดก็คืออาหารพิซซ่า เออ เอาอะไรดี เอา เอา เอาราคาที่มันถูกๆหน่อย ราคาแพงสุดพันหนึ่งเลยเหรอ สลัดไม่เอา เอาชีสกัน โอเคชีส สงสัยว่าเราต้องทำคลิปและ เออ นี่นี่ อีก อีกห้า อีก อีกแค่ไม่กี่อัน นม นม กินนม ตอนนี้ตังเราคือแบบจะหมดแล้วว่า อ่ะ ทำคลิปกันดีกว่า เอาเป็นคลิปนี้ อืม live stream record สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox นะครับ โอเค แล้วก็จบนะครับ แค่นั้น โอ้ ไม่ได้ เอ้ย ไม่ค่อยกลาง อุ้ย ไม่ได้เลยอ่ะ โอเค ไปแพ้ เวลามันเร็วมาก โห แค่ แค่ไม่กี่วิก็อันนี้แล้วอ่ะ ง่วง ง่วงหาวเหงานอน ง่วงเหงา ง่วงหาวเหงานอนคืออะไร เฮ้ย โห เงินเยอะมาก โอ้โห โอ้ มีอะไรกินสักที งำ ซื้อเฟอร์นิเจอร์กันดีกว่า เออ เอาอะไรดี โซฟาเหรอ อืม ฉันวาง อยู่นี่ ห้าพันเลย เอาแบบ เอาฉบับสองร้อยก่อน เออ มันเปลี่ยนด้านไหม เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ใช่ว่ามันสลับด้าน แบบนี้ปะ แบบนี้แหละ ว่าง โอ้ ทำไมสมุดมีน้อยจัง แล้วก็เกียร์นี่คืออะไร อ๋อ เป็นไอเนี่ย แต่ แต่แพงนะ แพง แพงมากด้วย เฟอร์นิเจอร์ สนุก เราจะต้องทำคลิปอีก โอเค ทำคลิปต่อ แต่คราวนี้จะ live stream อืม อย่า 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 โอเค วันนี้เราจะมาไลฟ์กัน เฮ้ย Happy ชาม อ้าว อ่ะ กดไปรัวๆ กด ความจริงอะผมกดมั่วนะ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก โอ้ย เกือบ เฮ้ย อ้าว ไม่ใช่ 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 โอ้ย เกือบแล้ว เกือบแล้ว เฮ้ย เฮ้ย กี้กดผิดเหรอ โอเค เราต้องกด ว้า กดผิด กระจก อ๋อ ไม่ใช่ โอเค สตันอยู่เมื่อกี้ คือสตันนี่แหละ เมื่อไหร่มันจะจบ หึ เย้ อะ ตังอะ ตัง ตัง ไม่ได้ตัง นูบ ปิด จะเกลียดวิดีโอนี้ ปิด เอานี้แล้วกัน รีคอร์ด โห เอาทำไมมันจบเร็วจัง เชื่อมต่อสาย เหมือนมองอัส ยังไม่ถึงเลย เฮ้ย โอเค เออ แบบนี้ โอ้ แย่มาก เออ เคร อ่ะ เราลอง ลองลงไปสำรวจข้างล่างกันดีกว่า วู้ฮู้ บ้าน ร้านขายบ้าน ส- สวัสดีครับ อ่ะ สวัสดี มาซื้ออะไรจ้า นี่คือบ้านหลังแรก คุณเป็นเจ้าของอยู่ ห้า เอ็ม เดี๋ยวก่อนนะ ห้า เอ็ม นี่มันเท่าไหร่อะ ห้าหมื่น ห้าพันหรือเปล่า ห้าพันป่ะ เดี๋ยวลองเอาเงินให้ได้ ห้าพันก่อน แล้วก็จะลองดู ถ้าเกิดไม่ใช่ ห้าพัน ก็ ห้าหมื่น โอเค ทำคลิปต่อ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้จะจบคลิปแล้ว Love โอ้ ติดตามหนึ่งนะ เฮ้ย ติดตามหนึ่งนี้มันคืออะไร โอ้ย ฉันรู้สึกง่วง นอนดีกว่า เช้ามาค่อยมาดู โอ้ โอ้ โอเค ไม่ใช่เรา อืม จำนวนเข้าดูนี่พุ่ง พุ่งมาก แต่เงินน่ะเหรอ น้อยมาก อ่ะ ของกิน แต่เราจะต้องประทังชีวิต เออ อ่ะ สักหน่อยก็ได้ โอเค อ่ะ จากนั้นก็ทำคลิปต่อ ขยัน เป็นคนขยัน ให้ทุกคนตอนนี้เราจะจบคลิปแล้ว บ๊ายบาย <laughs> โอเค อ่ะ โอ้ยไม่ใช่อีกแล้ว ไม่ใช่ อุ้ยแดง อุ้ยแดงแป๊ด แดงแปรดเลย ไม่นะ ไม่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  แล้วทำอะไรลงไป การเข้าชมกี่กี่อัน โอ้โหทำไมเงินมันดูยอดพุ่งกว่าอันที่แล้ว คุณสามารถหาไอเทมนี้ได้ อืม อ่ะ เอามาเดอร์แล้วกัน มาเดอร์ไอเนี่ย ปับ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  ปับปับปับ หมด มาเดอร์ฮิสตอรี่ เอาเครื่องขา โอเค ปล่อยคลิป นอนต่อ โอเค เล่นเกม มันใกล้จะหมดแล้ว ฮะ ไปดูยอดเงิน ยอดวิว เฮ้ย อืมเงินเยอะมาก วิ่งไปซื้อบ้าน มันจะใช่หรือเปล่า ห้าเอ็ม นี่มันเท่าไหร่ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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  หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านห้าล้าน โอ้ เออ ลืมไปพันหนึ่งมันจะต้องเป็น เค ลืม ลดราคาลงหน่อยไม่ได้หรอครับ ไม่ได้ค่ะ ลดราคาไม่ได้มันก็เสียของหมดเลยสิคะ คุณเข้าใจหน่อยค่ะ คุณเข้าใจหน่อยคะ เออ ผมว่าผมไปซื้ออุปกรณ์อะไรใหม่เถอะ ไม่ใช่ฮะ ร้านอัปเกรดเหรอ เออร้านช็อป อยู่ไหน ร้านช็อปอยู่ไหน เออใช่นี่ป่ะ จำได้ว่าเหมือนผ่านร้านช็อป ร้านค้า ร้านค้า อ๋อนี่ไง สวย แล้ว อ๋อ อืม เอาอะไรดี นี่ก็ดี นู่นก็ดี มากสุดคืออะไร ราคาสูงสุดมันจะคืออะไร สูงสุดคือ สเก็ตไฟ ถ่ายคลิป หืม โอ้ กลับดีกว่า เราซื้ออะไรเดี๋ยว คอมพิวเตอร์ดีไหม เออ คอมพิวเตอร์ดีกว่า อืม ยี่สิบเค โอเค ทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับ แต่ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่องน้องปุ๊บฟิวเจอร์ แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย นี่สี่เหรอ หมายถึงเพื่อนผมนะฮะ เออ เฮ้ย จะขึ้นเรือ จะขึ้นเรือ พี่ครับ ขอ ขอเข้าหน่อยครับ พี่ พี่ เอือ เออ เออ ปีนเข้า โอ้ อุ้ย ตกใจ บ๊ายบายครับทุกคน